ก็สวัสดีทุกคนนะ วันนี้เรามาอัปเดตกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างมีอะไรหลากหลายเลยนะครับ มาอัปเดตกันวันนี้ก็มี อย่างแรกก็มีคู่ duo dynamic นะครับสองตัว นั่นก็คือเป็น duo dynamic ของโครเอเชียนะครับ เป็นวลาสิตแล้วก็โซซ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดู stat นะครับ กับค่าทำด้วยนะครับ แล้วก็มีแพ็ค Two Rare Gold มาอันนี้ง่ายๆ แล้วก็มีแพ็ค Jumbo Premium Gold นะครับ ใครมีตัวเหลือๆก็มาทำได้ แล้วก็มีวันนี้มีแพ็ค loop มาเป็น เจ็ดสิบห้า บวก Player Pick นะครับ ออก สอง ใบนะครับ ให้เราเลือก หนึ่ง ใบนั่นเอง ก็ค่าทำเนี่ย ใช้การ์ดทองนะครับ ไม่จำกัดว่า rare หรือไม่ rare นะครับ ใช้แค่ ห้า ใบเท่านั้นก็ ช่วงนี้มันเหมาะอยู่แล้วครับกับการ loop แพ็คนะ เพื่อเปิดเพราะว่าในซองมีทั้ง Path to Glory แล้วก็ Hero World Cup นะครับ ก็ได้ลุ้นหลายๆ การ์ดสองอีเวนต์เลย ในตอนนี้ก็แพ็ค loop อาจจะ rate น้อยนะ เจ็ดสิบห้า แต่ว่าก็น่าทำอยู่ดีนะครับนะแล้วไปต่อวันนี้ที่มาเด็ดๆเลยนะคือ base icon อัปเกรดนั่นเองนะครับ ใช้ค่าทำเนี่ยสอง quest นะ rate แปดสิบห้า quest หนึ่งแล้วก็ rate แปดสิบเจ็ด quest หนึ่งนะครับ ก็ค่าทำเนี่ยราวๆสองแสนเลยนะครับสองแสนเลย เดี๋ยว <coughs> ผมขอดูอีกทีว่าผมจะเปิดแพ็คนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพาไปชม stat ของสองตัวคู่ดูโอที่มาวันนี้ก่อนละกันอ่ามาดูตัวแรกเป็นวลาสิตตัวนี้เนี่ยเป็นปีกของโตริโน่นะครับ ก็มีติดการ์ดดำมาแล้วรอบหนึ่งนะ อืม เอ๊ะผมดูตัวทองให้ก่อนละกัน ตัวทอง อืม เท้าห้าอยู่แล้วนะ Work Rate High Medium นะสำหรับวลาสิตตัวนี้ ก็ผมจะเทียบกับตัวการ์ดดำให้แล้วกันนะ การ์ดดำตัวล่าสุดนะ จาก rate แปดสิบสอง ตัวนี้ rate แปดสิบห้า แต่ความเร็ว boost มาให้ถึง เจ็ด ตอนนี้ความเร็วคือไป เก้าสิบ ไปแล้วนะครับ แล้ว finishing เนี่ย boost มาให้สาม ตอนนี้เป็น แปดสิบเอ็ด แต่ยิงไกลค่อนข้างดีนะวลาสิตตัวนี้ long shot แปดสิบแปด จ่ายบอลก็ถือว่าโอเคเลยนะ vision แปดสิบสี่ short pass long pass อะไรครบเครื่องนะ ความคล่องตัวก็ดีครับ agi แปดสิบห้า แต่ได้ balance ถึง เก้าสิบหก นะสำหรับวลาสิตตัวนี้ อืมใน heading ตอนนี้ เจ็ดสิบห้า นะครับ แต่ว่ายังเล่นลูกกลางอากาศไม่ดีตรง jumping น้อยไปหน่อยนะความอึดใช้ได้ ตัวนี้นี่ปัญหาหลักน่าจะตรง skill move สามนะครับ แต่ถ้าคนไม่เล่น skill move อยู่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นเล่นทีมลีกเซเรียอาด้วยเนี่ย ผมว่าก็ค่อนข้างน่าทำนะ ตัวนี้มันเท้าห้านะครับ มันเอามาเล่นแบบ ถ้าไม่เน้น skill move มาก เอามาเล่นกลางเพื่อแบบว่า <coughs> ทำเกมให้เพื่อนหรือว่าเอาไปปีกก็ยังได้นะครับวลาสิทธิ์ตัวนี้ อ่าค่าทำมันแค่สามหมื่นเท่านั้นเองนะผมว่า จัดได้จัดได้อยู่ตัวนี้ นะค่าทำถือว่าไม่แพงนะครับมาต่ออีกตัวนะครับ โซซ่าตัวนี้เป็นแบ็กจากบุนเดสลีกา นะครับ skill move สามเท้าสองดาวตัวนี้ work rate เป็น high low ฮะ เออมี early cross มียิงไกลมี speed dribble นะครับสำหรับโซซ่า การ์ดพิเศษไม่เคยมีนะครับอัพจากการ์ดทองเลยเจ็ดสิบแปดมาเป็นแปดสิบห้าเลย ตรงนี้ โอ้ความเร็ว boost มาเก้า stat ไปเลยนะครับแล้วก็ long shot boost มาสิบเป็นเจ็ดสิบห้านะแล้วจ่ายบอลเนี่ย boost ไปถึงแปด stat ก็ถือว่าจ่ายบอลได้เยี่ยมแล้วก็มี crossing ถึงเก้าสิบเจ็ดเลยนะตัวนี้ ถ้าจะ cross ได้มันอยู่แล้วก็ความคล่องตัวเนี่ย boost มาอย่างละเจ็ดนะครับเน้นๆเลย นะ agi balance คืออาจจะไม่เยอะแต่ boost มาเยอะมากมันต่อตรง reaction ball control dribbling อะไรนี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ได้แล้วนะครับ เอออีกอย่างคือ defense boost มาเยอะมาเก้ามาสิบแต่ว่าถือว่ายังน้อยอยู่ตรงนี้ เพราะ defense รวมๆมันแค่แปดสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ stamina boost มาเป็นแปดสิบเก้าเลยตัวนี้ อืม มันก็พอจะใส่ anchor ได้อยู่นะครับตัวนี้โซซ่าข้อเสียหลักๆคือ work rate เป็น high low มันทำให้เป็นแบ็คที่เติมเยอะไปหน่อย นะครับ แล้วก็เท้าสองดาวด้วยนะตัวนี้อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจมาก นะครับสำหรับโซซ่า นะค่าทำก็ประมาณเดียวกัน สามหมื่น กว่าๆนะครับผมมองไปทางวลาสิทธิ์น่าจะเหมาะน่าเล่นกว่าน่าใช้กว่าแค่นั้นเองนะครับแต่ค่าทำก็ ถูกๆพอกันนะครับ สามหมื่น กว่าๆเออ <coughs> นะครับอ่ะงั้นผมจะพาไปดูตัว base icon แล้วกันนะเพราะว่าค่าซองเนี่ย มัน สองแสน ใช่ไหม แล้วตัว base icon เนี่ยผมพาไปดูตัวที่มันเกิน สองแสน แล้วกันนะในตอนนี้เนี่ย มีใครกันบ้างนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะไอคอนเนี่ยบอกเลยนะครับ <coughs> นะผมดูให้ครับ min max เอ่อ min สองเอาสองแสนเลยกลมๆนะครับ เออ เหลือสองหน้านะครับราคาที่เกินสองแสน นะ เริ่มที่ ริโอเฟอร์ดินานนะใบแรกแอสเซียง นะครับโซล่าเบดเซดอฟก็ถือว่ายังรอดนะครับสองแสน ถือว่าพวกนี้นี่ ถ้าเกิดทำแพ็คแล้วเปิดได้ตัวพวกนี้นี่ก็ถือว่า บุดหวิดเหมือนกันนะราคาสองแสนต้นๆเนี่ยสองแสนหกเวลูนี่อย่างเงี้ยนะครับ กุลิตหกแสนแต่ตัว base อาจจะ อืมแต่ก็แจ่มอยู่นะครับแล้วมีโรเบโตคาร์ลอสปาทิเวล่าเนี่ยแปดแสนนี่คือคุ้มไปเลยนะครับถ้าเปิดได้ นะ แล้วมาต่อที่รอดมีซัมบอตต้า นะครับสี่แสนฟานเพอร์ซี่ นะสามแสนต้นๆตรงนี้อองลีภาคนี้สี่แสนรู้สึกว่าจะพอมีคนเล่นอยู่นะภาคนี้อาจจะไม่แจ่มมากนะแต่ใช้ได้นะภาคนี้ตัวใหญ่ๆและเอโต้เบสนี่ไม่ต้องบอกครับแจ่มอยู่แล้ว นะมีกาก้า นะตัวนี้หลักสามแสนนะครับ มีเคนี่ดันคิดนี่สี่แสน นะครับบูตาเกนโยสามแสนเจ็ดนะดิดิเย่ดอกบาสี่แสนแปลกหน้าแปลกไหม นะครับถ้าเป็นภาคก่อนๆดีดีเย่นี่ไม่แพงแน่นอนนะแต่ภาคนี้ดีดีเย่แก แพงเฉยเลยนะครับ นะแล้วมาต่อที่ คาร์ลอสอาเบโตนะครับเดลเปโลแล้วก็มีแจซินโยตัวนี้นี่ต้องบอกเลยว่าภาคนี้พี่แก น่าเล่นจริงๆนะครับเป็นไอคอนตัวใหม่ นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นตัวเก่งเลยนะครับราคานี่ หนึ่งจุดหก เอ็ม เลย นะครับ แล้วก็มีบันดินี่โอเคภาคนี้อาจจะเงียบๆหน่อยนะบันดินี่ไม่ค่อยเห็นคนใช้นะครับ แล้วก็มีฟิโก้นี่ก็ถือว่ารอดแบบบุดหวิดนะสองแสนกว่ามีมัตเทอุสตัวนี้ต้องบอกว่าแจ่มเลย นะครับถ้าเปิดได้แล้วก็ นะแล้วก็มีจอร์จเบสมีคันโตน่าครับ หนึ่ง เอ็ม นะแล้วก็มีมูลเลอร์หกแสนกว่านะโรนัลดินโญ่นี่เจ็ดแสนอันนี้เล่นตัว top top แล้วนะครับโยฮันครับ นะรอดปุสกัสยูเซบิโอ อาร์ไนกาลินชาซีดาแล้วก็มี รู้สึกว่าจะแพงสุดเป็น สองตัวเปเล่กับยูเซบิโอนะที่ สอง เอ็ม ขึ้นเลย นะ เออ <coughs> คือตัวแบบราคาหลักล้านถ้าได้มามันถือว่าแจ่มอยู่แล้ว นะครับ อืม base icon ก็ลงทุน สองแสนนะครับมีลุ้นถึงตัวหลักล้าน นะแต่ว่าตัวหลักหมื่นถามว่ามีไหมมีที่ผมไม่ได้โชว์ให้ดูก็เต็มไปหมดเลยนะครับ เออ <laughs> นะโอเคก็สำหรับแพ็ค base icon นะผมก็เปิดให้ดูไปเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวที่ เปิดแล้วคุ้มหรือเปิดแล้วมันเด็ดๆนั่นเองนะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูว่าอยากทำหรือเปล่านะ base icon นะภาคนี้เนี่ย <coughs> มันเพิ่งจะเป็นซอง base icon รู้สึกว่าจะเป็นซองที่สองของภาคนะครับ เออซองแรกรู้สึกว่าจะจำกัด rate แต่ซองนี้ไม่ได้จำกัดนั่นเองนะครับก็ ใครอยากทำก็ลุยกันเลยนะครับผม เออโอเคคลิปอัปเดตนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมดูอีกทีว่าผมมาทำซองไอคอนหรือเปล่านะครับโอเคไปแล้วครับ